ทำไมถึงถึงโดนนะคะเพราะว่าในความคิดของของของประชาชนก็คืออาจจะรู้สึกว่าอ้าวสสก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอที่ต้องพยายามของงบจากสภาเอามาลงพื้นที่ของตัวเองเพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่
ครับ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ทำไมคุณพิเชษฐ์ถึงโดนใช่ไหมครับ
อืม
อย่างนี้ในกรณีคุณพิเชษฐ์เนี่ยนะครับคือแต่เดิมสสแต่ละคนสามารถที่จะแปรงบและเอาไปใช้เองได้อย่างที่เราเคยเห็นศาลาเมื่อก่อน
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ใส่ชื่อ
อืม
ไปทำถนนไปอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งเหล่านั้นอันที่หนึ่งเป็นเบี้ยหัวแตกในเรื่องของการงบประมาณ อันที่สองเนี่ยมันทำให้มันมีช่องในการที่สสแต่ละคนจะเอาไปใช้เป็นส่วนตัวรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องของการหาเสียง
อืม
อันที่สามในเมื่อมันมีสสอยู่สองส่วนนะครับเวลาที่เข้าไปรวมกันอยู่ในสภาแล้วพอถึงเวลาทำงานบรรดาคนที่อยู่ฝั่งรัฐบาลสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลก็ต้องขับเคลื่อนผ่านรัฐบาลรัฐบาลจะต้องดูแลนะครับและในการดูแลของรัฐบาลไม่ใช่ดูแลแค่ในส่วนของสสของพวกตัวนะต้องดูแลทั้งประเทศทีนี้ในส่วนของฝ่ายค้านคุณจะทำยังไงได้บ้างถ้าฝั่งรัฐบาลไปดูแลแต่เฉพาะในพื้นที่ของสสของตัวเองคุณก็ค้าน
อืม อืม
คุณก็บอกสิว่าเฮ้ยต้องดูแลทั้งประเทศมันก็จะทำให้งบประมาณที่เป็นงบประมาณแผ่นดินทั้งหมดไม่ต้องไปวิ่งผ่านสสแต่ละคนทั้งสสรัฐบาลสสฝ่ายค้าน แต่รัฐบาลจะต้องจัดสรรดูแลให้ได้ทั้งประเทศ
อืม
ดังนั้นการจะไปปล่อยให้สสแต่ละคนเอาไปใช้มันไม่เหมาะ
อืม
สิ่งที่คุณพิเชษฐ์ทำคือ
อืม
ไปทำโครงการที่เป็นแบบลักษณะแบบเดิมที่เขาห้ามเลยเอาไปแล้วทำให้พื้นที่ของตัวเองได้ใช้
อืม
เลยเป็นเรื่องได้ใช้ทางตรงหรือทางอ้อมของคุณพิเชษฐ์นี่มันชัดนะครับแล้วมันเป็นเรื่อง แค่หนึ่งเรื่องนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันใหญ่โตแบบที่จะเห็นว่ามันขยายตัวไปจนกระทั่งครอบคลุมงบประมาณในระดับใหญ่